สวัสดีครับ วันนี้นะครับถ้าเป็นภาษาหุ้นเขาก็เรียกว่าล้างพอร์ตนะครับรอลูกกอล์ฟใหม่เข้า ตัวนี้จะเป็นโปร V นะครับ อันนี้จะเป็นรวมโปรโมชั่นทุกอย่างของเราเลยนะครับ เป็นราคาพิเศษสำหรับลูกค้าทาง Line แอด นะครับ Line แอดของเราเป็น Official Account ด้วยนะครับ ก็ Line ID เราก็คือ @kksuper แล้วก็เลข5 kksuper แล้วก็เลข5นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเริ่มต้นที่ ลูกกอล์ฟยอดนิยม Pro V1 นะครับ ก็จะมีทั้งแดงทั้งดำนะครับ ตัวนี้จะเป็น เราเรียกมันว่าพวกตกยุคตกสมัยดีกว่านะครับ ก็คือ มันจะมีรอยบ้างนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ แต่บางลูกก็จะมีเยอะ บางลูกก็จะมีน้อย ก็คือเกรดที่ไปแพ็คถุงขายกัน ทั่วๆไปนะครับ ส่วนใครจะขายเท่าไหร่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็มันจะมีรอยมั่งก็แล้วแต่ดวงท่านนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนี้ Pro V สีชมพูสำหรับ lady นะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ Pro V1 สีชมพูนะครับสำหรับ lady อันนี้จะก็ สภาพให้ดูก่อน ส่วนราคาก็จะอยู่ในลิงก์นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ เป็น Titleist Pro V นะครับ อันนี้ก็เราจะเรียกว่าเกรด แพ็คถุงตกยุคอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้คือ Pro V เราจะเรียกเป็นหมายเลขดีกว่า หมายเลข1นะครับ หมายเลข1ก็คือ Pro V ที่เราจะขายเป็นลูกเพราะว่าเราแพ็คไม่ทันแล้วนะครับ ตามมาด้วยหมายเลข2นะครับ หมายเลข2นี่ก็คือ สำหรับแฟนพันธุ์แท้ของ Titleist เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็น Titleist อื่นๆที่ไม่ใช่ Pro V อันนี้จะแบ่งเป็น2ลักษณะนะครับ คือลักษณะลูกที่พร้อมออกรอบ คือมันสวยครับ เหมือนนางงามฮะ ก็มีสวยกับนางงามตกรอบนะครับ อันนี้ก็คือนางงามที่ผ่านการเข้ารอบไปนะครับ ก็คือออกรอบได้ไม่อายแคดดี้นะครับ ส่วนถัดมาก็คือจะเป็น สวยเหมือนกันฮะ แต่ตกรอบ อาจจะไม่รักเด็กหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับ ก็คือแต่ของเราถ้าเป็นลูกกอล์ฟเนี่ยก็คือเป็นรอยแน่นอน นะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าหมายเลข2นะครับ เป็น Titleist ทั่วๆไปนะครับ อันนี้เราให้ท่านดูสภาพก่อน ราคาจะอยู่ในลิงก์นะครับ เพราะถ้าผมพูดไปตอนนี้เนี่ย อาจจะสับสนกันมีหลายโปรหลายช่องทางมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดีกว่า สำหรับหมายเลข3นะครับ เป็น Callaway คู่ใจประชาชนของเรานะครับ ก็คือก็จะมีแบ่งเป็นสวยกับไม่สวยเช่นเดียวกัน นะครับ ไม่สวยก็อาจจะมีรอยมั่งกระดำกระด่างมั่ง ยังไม่ได้ไปทำผิวกันมาหรือเปล่า นะครับ ยังไม่ได้ไปฉีดโบท็อกซ์หรือเปล่านะครับ ก็ตัวนี้ก็จะ แบ่งกันเป็น2เกรดนะครับ ก็ให้ดูสภาพกันไปก่อนนะครับ อันนี้เราเรียกมันว่าหมายเลข3ก็คือ Callaway นะครับ3ก็คือ Callaway 3.1.2 อะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่ฮะ ท่านก็ดูไปเลย เราจริงใจครับ ขายลูกกอล์ฟเราไม่ได้มีอะไรฮะ ต่อไปเป็นหมายเลข4นะครับกลับมาที่ Titleist แฟนพันธุ์แท้ Titleist แต่ดันชอบสีสีนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพของ Titleist หมายเลข4นะครับ Titleist หมายเลข4นะครับอันนี้ก็ดูสภาพทั่วๆไปก็ถามว่า ก็โอเคครับเนี่ยอย่างมารูปมันก็จะเป็นอย่างนี้มั่งอันนี้เราจะไม่แยกให้นะครับท่านก็อันไหนไม่สวยท่านก็เอาไปซ้อมอันนั้นสวยท่านก็ไปตีโชว์เพื่อนกันดีกว่านะครับ หมายเลข4คือ Titleist สีนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวจะหาว่า Titleist สีเรามีน้อยเรามีเยอะนะครับท่าน ก็บอกมานะครับ อันนี้เราก็จะทำเป็น special สำหรับลูกค้าทาง LINE แอดให้ดูเพลินๆถ้าท่านชอบใจท่านก็อ่านเอานะครับเป็น Titleist สีนะครับอันนี้หลุดมาได้ไงไม่รู้เดี๋ยวนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น TaylorMade นะครับ TaylorMade ก็ใช้กันเยอะสำหรับท่านที่ชอบ TaylorMade มาก็มี TaylorMade เราก็จะแบ่งออกเป็นแบบสวยไม่สวยเอ้ยไม่แบ่งดีกว่าก็คือคะกันไปเลยลูกไหนไม่สวยท่านก็เอาไปซ้อมลูกไหนท่านสวยท่านก็เอาไปออกรอบแต่ส่วนใหญ่มันสวย มันไม่เหมือนโปรวีเนี่ย ยูริเทนมันค่อนข้างนุ่มมันเป็นรอยง่ายไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยเป็นรอยอะไรกันหรอกฮะ นะฮะ ก็คือเราก็จะขายเป็นราคาคะเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ล้างนะครับไม่รู้จะเอาเวลาไหนมาล้างนะครับ ช่วงนี้ก็ยิ่งเงินติดล้อจะเข้าตลาดด้วยยิ่งจะไม่มีเวลากันไปใหญ่นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้คือหมายเลข5นะครับ TaylorMade นะครับ ต่อไปเป็นหมายเลข6นะครับหมายเลข6เนี่ยเป็น Bridgestone Bridgestone ก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะขายค้าๆไปเลย นะครับไม่มีเลือกที่รักมักที่ชังนะครับ เหมือนการจัดสรรหุ้นนะครับก็จะได้เท่าๆกันตอนเข้าตลาด หลังจากนั้นก็ ตัวใครตัวมันนะครับอยากจะซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อ อันนี้ก็เป็น Bridgestone นะครับเป็นหมายเลข6นะครับ ต่อไปเป็นหมายเลข7นะครับท่านหมายเลข7ก็คือตัวนี้ Srixon สีเช่นเดียวกันนะขายรวมราคาไปเลย นะครับ ขายรวมราคาไปเลยนะครับ ก็เนี่ยสภาพมันท่านก็ดูไปสภาพก็จะไปอยู่ที่ในมือท่าน นะครับ อันนี้ก็คือหมายเลข7เป็น Srixon นะครับ Srixon ก็จะมีสีมีขาวเดี๋ยวผมเดินหาลูกขาวก่อนไม่รู้อยู่ตรงไหน เจอแล้วครับ Srixon ขาวนะครับอันนี้ก็คือหมายเลข7เช่นเดียวกับ Srixon สีนะครับท่านดูได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องราคาก็จะบอกเดี๋ยวจะมีบอกไปนะครับเป็นตัวหนังสือไปดีกว่านะครับ ต่อไปนี่ก็คือหมายเลข8นะครับไนกี้นะครับ ได้ข่าวว่าไนกี้เลิกผลิตแล้วก็ไม่รู้จริงไม่จริงถ้าจริงก็ซื้อเก็บไว้เผื่อลูกเผื่อหลานอยากจะเห็นลูกหลานลูกกอล์ฟไนกี้นะครับ นี่ก็คือหมายเลข7นะครับ หมายเลขไม่สำคัญแล้วครับต่อไปเป็นฮอนมาหมายเลข8นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับฮอนมาก็จะมีฮอนมาสีนะครับก็คะขาวคะสีได้ หรือจะเอาแต่สีหรือจะเอาแต่ขาวก็บอกมานะครับ นี่ก็คือฮอนมานะครับเป็นคะเกรดไปนะครับ ต่อไปหมายเลข9 Tour Stage นะครับ ก็ใช้ดีนะครับ Tour Stage นะฮะก็จะมีไม่เยอะเท่าไหร่ Tour Stage ตามความนิยม Tour Stage บางท่านชอบลูกสีก็มีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นสีส้มท่านระบุมาได้นะครับแต่วันนี้เราให้ท่านดูสภาพก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นหมายเลข9หรือหมายเลข10เราไม่รู้เป็นลูกกำมะหยี่นะครับ ก็คือเป็นเมจชนิดหนึ่งนะครับช่วยให้ตีและตกหยุดง่ายขึ้นก็จะเป็นขะไป นะครับเป็นเมจนะครับ ก็เป็นขะไปนะครับอันนี้เดี๋ยวราคาจะบอกไปนะครับบางคนบอกลูกคุณทำไมไม่มีปุ่มโอ้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ครับคุณพี่ ครับผม ต่อไปก็คือ เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ขายแต่ลูกเก่าพัทโทลูกใหม่ก็มีนี่ครับ Srixon Distance นะครับจะแบ่งเป็น2รุ่นนะครับรุ่นปี 2020 นะครับ ก็เป็นแบบนี้รุ่น 2021 สังเกตง่ายๆจะมีคำว่า new แตกต่างกันที่ speed ครับตัว new เนี่ยออกแบบมาให้สำหรับผู้ที่ speed น้อยกว่า 2020 ตีได้ ถ้าเป็นของรุ่นปี 2020 เนี่ย speed 77 ขึ้นนะครับ ถ้ารุ่นนี้น่าจะเป็น speed 70 ก็น่าจะตีได้นะครับ นะครับหรือจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ ของ Bridgestone ก็มีเป็นรุ่น soft นะครับมี3สี สีขาวสีเหลืองสีส้มนะครับ แต่ท่านนิยมชมชอบ Srixon ก็จะมี Srixon Soft Feel นะครับก็จะมีสีขาว กับสีเหลืองนะครับ ท่านก็ดูไปลูกกอล์ฟก็กลมๆทั้งนั้นนะ แล้วก็สำหรับท่านที่แรงเยอะนะครับที่ชื่นชอบโปรวี ก็มีนะครับ Srixon Z Star นะครับ กับ AD 333ซึ่งจะพอทดแทนได้นะครับสำหรับ speed นักรบ90นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Tour Stage หรูหราสง่างามนักกอล์ฟบริหารนะครับ บริหารได้หมดนะครับก็จะมีสีขาวสีเหลืองสีส้มนะครับ Tour Stage เป็นรุ่น Extra Distance นะครับ นะครับสวยครับเชื่อผมดิว่าสวยครับ นี่ก็คือจะราคา ผมขายไม่แพงนะครับลูกกอล์ฟเนี่ยแต่ตัวที่ผมอยากจะแนะนำจริงเป็นลูกใหม่ ฟอร์มไต้หวัน นะครับไม่ใช่ของจีนนะครับท่านเป็นของไต้หวัน ก็จะมีเป็นสีขาวกับสีเหลืองเช่นเดียวกันนะครับอินิสิ นะครับมีเยอะตัวนี้มีเยอะโอ้มันขายดีตัวนี้ยังไงก็ต้องซื้อเพราะว่าท่านควรจะลองเพราะว่าผมคุยกับทาง Product Manager แล้วก็ มีคนถามว่าทำไม ลูกมัน ไม่เงา ก็น่าจะเป็นกึ่ง matte เหมือนลูกกำมะหยี่ที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับ ออกแบบมาเพื่อให้สัมผัสอากาศได้นานขึ้น เยอะขึ้น เพื่อให้ลูกลอยตัวอยู่ในอากาศได้มากขึ้น แล้วในช็อตที่ต้องการให้ตกอยู่นะครับ ไม่ใช่ตกแล้ววิ่งถลายลงกรีนไปอย่างนั้นก็จะดีขึ้น ก็สำหรับนักกอล์ฟมือใหม่นะครับ หรือนักกอล์ฟทั่วๆไปที่ไม่เล่นแบบ Pro V มาตลอดชีวิต ตั้งแต่โปรสอนครั้งแรกตอน2ขวบก็ Pro V อย่างนั้นก็ Pro V ต่อไปนะฮะ ก็จะมี2สีนะครับ ก็ถ้าถามผมก็ในราคาที่ท่านฟังท่านจะร้องโอ้มันราคาลูกใหม่ในราคามือสองเนี่ยมันก็ น่าซื้อแล้วครับ งัดอินซีดเดี๋ยวเปิดให้ท่านดู ท่านจะได้รู้เอ้ยมันมีลูกกอล์ฟอยู่ชิ้นลูกนี้นี่มันไม่ใช่ทางทั่วไปนะครับ โอเคแพ็กเกจมาจะไม่หรูหราเหมือนกับพวกซิกซงซิกซันแต่ก็ ลองให้โอกาสดูนะครับ มันก็อาจจะลองดูผมว่าราคาที่ผมขายเนี่ยมันน่าลองมากนะครับ ตีไปเผลอๆอ้าวเฮ้ยทำไมตีไกลขึ้นแต่เรื่องตีตรงเนี่ยผมว่ามันคงทำไม่ได้นะฮะก็น่าอยู่ที่เรานะครับ ก็มีหลากหลายอู้ลืมไปตัวนี้ตัวใหม่ 2021 นะครับออกมาแข่งกับซัวซิกซันรุ่น New เลยฮะเป็นรุ่น Distance Plus ของ TaylorMade นะครับจะราคาจะสูงกว่านิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันออกแบบมาให้ Plus ก็คือ speed มากขึ้น <laughs> ตัวนี้ก็คือนักกอล์ฟที่แบบมีพลังรุนแรงก็ควรจะตีตัวนี้นะครับ ก็คือน่าจะประมาณ77ขึ้นไปประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเดี๋ยวผมดูให้มันจะมีขีดระบุอยู่ speed ก็สำคัญนะครับแต่ถ้าสำหรับผมแล้วไม่สำคัญเพราะว่าผมไม่ค่อยมี speed ในการตี นะครับ ก็ตีไปให้ตรงๆก่อนนี่ฮะ speed 77ขึ้นไปนะครับท่าน นะครับนี่ฮะก็จะเป็นรุ่น Extra Soft นะครับท่านก็ดูนะครับ ออกแบบมาสำหรับ driver ให้ตีไกลๆนะครับ พาสีตี on ก็ระวังอย่างเดียวครับ เพื่อนฝูงจะหายหน้าหายตา Pro V ลูกใหม่เราก็มีนะครับเป็นรุ่น 2021 เช่นเดียวกัน ถาม ก็ถามมาได้นะครับ ก็ถ้าเจอน้องๆตอบก็ บอกว่าเดี๋ยวน้องๆเขาก็จะมาถามผมเองไม่ใช่ผมรู้เยอะแล้วฮะแต่ว่าผมจะไปถามต่อให้นะครับเดี๋ยวราคาเดี๋ยวดูกันนะครับ